สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรมวันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือ เรื่องไซลิทอล สารทดแทนน้ำตาลอาจมีความเสี่ยงต่อสุขภาพหัวใจ นะครับ ไซลิทอลเป็นสารทดแทนน้ำตาลอาจมีความเสี่ยงต่อสุขภาพหัวใจ นะครับ จากการศึกษาที่ตีพิมพ์ใน European Heart Journal กลุ่มนักวิจัยนานาชาติที่โดยนำโดยทีมงานของ Cleveland Clinic รายงานว่าระดับไซลิทอลที่สูงขึ้นซึ่งเป็นสารทดแทนน้ำตาลมีความเชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่สูงขึ้นของอาการหัวใจวายโรคหลอดเลือดสมองและการเสียชีวิต จากการศึกษาในผู้ร่วมงานวิจัยมากกว่า สามพัน คนในสหรัฐอเมริกาและยุโรปประมาณครึ่งหนึ่งมีประวัติเป็นโรคหัวใจ และเกือบทุกคนมีปัจจัยเสี่ยงอย่างน้อยบางประการสำหรับโรคหัวใจ ผู้เข้าร่วมวิจัยถูกติดตามมาหลายปีนักวิจัยวัดระดับไซลิทอลในเลือดของผู้เข้าร่วม และพบว่าผู้ที่มีระดับไซลิทอลสูงมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจวาย โรคหลอดเลือดสมองหรือเสียชีวิตมากขึ้นถึงสองเท่าเมื่อเทียบกับผู้ที่มีระดับไซลิทอลใน ในเลือดต่ำ ในช่วงเวลาสามปี เข้าใจว่ากลไกอาจจะมาจากการที่ไซลิทอลไปเพิ่มการแข็งตัวของเลือด ผ่านการกระตุ้นการทำงานของเกล็ดเลือด ซึ่งได้รับการยืนยันจากการศึกษาในสัตว์ทดลองและการทดลองในมนุษย์ เพราะฉะนั้นให้ รับประทานไซลิทอลด้วยความระมัดระวัง เป็นสารทดแทนน้ำตาลเนื่องจากอาจจะเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองได้ นะครับ งั้นต้องระวังอย่างมาก นะครับสาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ